สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นข่าวกันนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นที่สนใจเลยค่ะ จากข่าวเกี่ยวกับ Daniel สมาชิกวง New Jeans
ครับผม
กับข่าวลือเรื่องความร่วมมือกับ Emotional Oranges Duo อาร์ แอนด์ บี ชื่อดัง
อือฮึ
เราจะมาไล่เรียงกันค่ะ ตั้งแต่โพสต์ที่จุดประเด็น การหายไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็เอ่อบริบทสำคัญคือเรื่องกฎหมายที่ New Jeans กำลังเผชิญกับ เอ ดี โอ นะคะ
ครับ
คือเรื่องมันเริ่มจากโพสต์หนึ่งค่ะ ในโซเชียลมีเดียเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง
ครับ
วันนั้นเลย
ครับ
ทาง Emotional Oranges เขาลงรูปคู่กับ Daniel ในสตูดิโอเลยนะคะ พร้อมแคปชั่นที่แบบบอกใบ้ว่าจะปล่อยออกมาเร็วๆนี้ โปรดรอสักนิดอะไรทำนองนี้
อือฮึเหมือนบอกว่ามีอะไรใหม่ๆกำลังจะมา
ใช่ค่ะ แล้วยังใส่อีโมจิรูปส้มกับกระต่ายด้วยนะ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของทั้งคู่เลย
อ๋อ ครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Emotional Oranges กับ New Jeans
ตอนแรกที่เห็นภาพแฟนๆ ก็ตื่นเต้นกันมากเลยนะคะ แบบว่าเหมือนเป็นสัญญาณโปรเจกต์ใหม่ที่น่าสนใจมากๆ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่แล้วสำหรับแฟน
แต่ว่านะคะ ไม่กี่ชั่วโมงเองโพสต์นั้นก็หายไปเลย
ๆ อ้าว หายไปซะแล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย สร้างความงุนงงมากว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ครับ จุดนี้แหละที่ทำให้คนเริ่มสงสัยกันเยอะ
การหายไปของโพสต์นี้เองค่ะ ที่ทำให้หลายคนคิดไปถึงเรื่องสำคัญเลยคือ มันต้องเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของ New Jeans แน่ๆ
ครับผม
เรื่องข้อพิพาททางกฎหมายกับ เอ ดี โอ อาร์ ที่กำลังดำเนินอยู่
ถูกต้องครับ คือตอนนี้สถานการณ์มันเอ่อค่อนข้างตึงเครียด สมาชิก New Jeans เนี่ยได้ยื่นเรื่องขอยกเลิกสัญญากับ เอ ดี โอ อาร์ ไปแล้ว
ค่ะ ที่เป็นข่าวใหญ่ไป
ใช่ครับ โดยอ้างเหตุผลเรื่องความไว้วางใจที่มันแบบว่าถูกทำลายลงไป
อืม
แล้วพวกเธอก็แสดงความต้องการจะทำกิจกรรมต่อไปในฐานะกลุ่มอิสระ
เหมือนจะมีข่าวว่าจะใช้ชื่อวงใหม่ด้วย เอ็น เจ ซี อะไรแบบนี้
ใช่ครับ มีข่าวลือแบบนั้นออกมาด้วย ตอนนี้เรื่องก็อยู่ในกระบวนการทางกฎหมายแล้ว ศาลเคยยกคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวไปรอบหนึ่ง
อ๋อค่ะ ตอนนั้น สิบหก เมษา
ครับ แต่สมาชิกก็ยื่นอุทธรณ์ยืนยันว่า จะร่วมมือกับกระบวนการทางกฎหมายต่อไป แล้วก็มีนัดไต่สวนครั้งหน้าวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ครับ
พอมาดูไทม์ไลน์แล้วมันน่าคิดมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย การบอกใบ้เรื่อง collaboration ครั้งนี้มันเกิดขึ้นช่วงที่ความขัดแย้งกำลังเข้มข้นพอดีเลย
ใช่ครับ ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมาก ไม่ใช่แค่โพสต์ที่หายไปนะ
ค่ะ
แต่มันชี้ให้เห็นถึงความเอ่อความเปราะบางของสถานการณ์ตอนนี้เลย การลบโพสต์เร็วขนาดนั้นเนี่ย มันอาจจะแปลได้หลายอย่าง
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกก็อาจจะแค่โพสต์ผิดเวลาเร็วเกินไป หรือ สอง อาจจะมีแรงกดดันจากที่ไหนสักแห่ง หรือ สาม ซึ่งอันนี้น่าสนใจ
ค่ะ
มันสะท้อนว่าในระหว่างที่ข้อพิพาทเรื่องสัญญายังคาราคาซังอยู่เนี่ย การที่สมาชิกจะมีผลงานเดี่ยว หรือไปร่วมงานกับคนอื่นนอกเหนือการควบคุมของ เอ ดี อาร์
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก แล้วก็อาจจะมีประเด็นทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องได้ง่าย ๆ เลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือทาง Emotional Oranges เองก็น่าจะรู้ถึงความละเอียดอ่อนตรงนี้
มีความเป็นไปได้สูงครับว่าพวกเขารับทราบถึงสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้
จริงด้วยค่ะ คือการที่ข่าวดีมันโผล่มาแวบเดียวแล้วหายไปแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้แฟน ๆ ที่รอข่าววงอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งคาดเดากันไปใหญ่เลย
ครับผม
มันเหมือนเป็นแสงสว่างเล็ก ๆ ที่ drop ไปเร็วมาก ๆ ทำให้เกิดคำถามเลยว่าแล้วอนาคตล่ะ กิจกรรมเดี่ยวของสมาชิกคนอื่น ๆ จะเป็นไปได้ไหม ตราบใดที่ปัญหากับค่ายยังไม่จบ
ใช่ครับ ประเด็นนี้มันตอกย้ำคำถามสำคัญเลยนะ เกี่ยวกับขอบเขตข้อจำกัดการกฎหมายของศิลปิน ในการจะรับงานอิสระ
อืม
ในขณะที่ยังมีสัญญาหรือมีข้อพิพาทกับต้นสังกัดอยู่ คือสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดครั้งแรกหรอกครับ ในวงการเคป๊อป
ค่ะ เคยได้ยินมาบ้าง
ครับ มันสะท้อนความท้าทายที่ศิลปินต้องเจอจริง ๆ เมื่อความสัมพันธ์กับค่ายมันมีปัญหา มันไม่ใช่แค่เรื่องเอกสาร แต่มันกระทบตรงๆเลยกับเส้นทางอาชีพโอกาสในการทำงาน
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราเห็นจากข่าวนี้ก็คือ การบอกใบ้ถึงโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก ๆ ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเร็วมาก ท่ามกลางมรสุมทางกฎหมายที่ NewJeans กำลังเผชิญ
ครับ
มันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนเลยว่า กิจกรรมใด ๆ ของสมาชิกในช่วงนี้ กลายเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องระวังมาก
ใช่ครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้คือ จุดตัดระหว่างความต้องการทำงานศิลปะ กับข้อจำกัดความซับซ้อนทางกฎหมาย
ๆ ค่ะ
โพสต์ที่ถูกลบไปเนี่ยถึงจะดูเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ แต่ก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนถึงความท้าทายที่ NewJeans กำลังเผชิญอยู่จริง ๆ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องในศาลแล้ว
อืม มันใหญ่กว่านั้น
ใช่ครับ มันคือการต่อสู้เพื่อกำหนดอนาคตทางอาชีพของพวกเธอเองด้วย
น่าสนใจนะคะว่าเรื่องราวแบบนี้มันจะส่งผลต่อแนวปฏิบัติในอุตสาหกรรมดนตรีในระยะยาวหรือเปล่า เกี่ยวกับวิธีที่ค่ายกับศิลปินจะจัดการโปรเจกต์เดี่ยว
ครับ
ในขณะที่สัญญากลุ่มยังอยู่ หรือโดยเฉพาะตอนที่มีข้อพิพาทกันแบบนี้ มันอาจจะทำให้มีกรอบที่ชัดเจนขึ้นไหม หรือจะทำให้ทุกฝ่ายยิ่งระวังตัวกันมากขึ้นไปอีก อันนี้คงต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะ
ฝากติดตามภาพถ่ายดี ๆ ด้วยนะคะ
ดีดี。